พอกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายแบบนี้ชัดเจนออกมาว่าเดี๋ยวจะมีตลาดนัดพาณิชย์เกิดขึ้นทั่วประเทศ ทางคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยก็สั่งการทันทีค่ะ
ฮะ
ออกเป็นหนังสือ ส่งตรงไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านบอกว่าจำเป็นจะต้องสนับสนุนโครงการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์ หนังสือที่ส่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดบอกเลยว่า ระยะเวลา 3 เดือนต่อจากนี้ก็คือตั้งแต่สิงหาคมกันยายนและก็ตุลาคมนี้ จะต้องเสริมสร้างรายได้ ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับประชาชน สิ่งที่เน้นย้ำเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับสินค้าชุมชน กับผู้ประกอบการในพื้นที่ก่อนเป็นอันดับแรก คือไม่ใช่ว่าไปเปิดในจังหวัดนครปฐมและให้คนกรุงเทพแห่ไปตั้งร้านขายแบบนั้นไม่เอา เอาเป็นว่าถ้านครปฐมก็ให้ผู้ประกอบการในนครปฐมนี่แหละเขาได้ตั้งแผงกันก่อนเลยนะคะ สั่งการไปแล้วว่าผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดให้เน้นสินค้าชุมชนก่อน แล้วการสร้างรายได้ครั้งนี้ พื้นที่ที่พร้อมจะสนับสนุนให้จัดตั้งเป็นตลาดนัด มันก็จะประกอบไปด้วยศาลากลาง ที่ว่าการอำเภอ สถานที่ของทางราชการ หน่วยงานของทหาร หน่วยงานของรัฐวิสาหกิจ หรือแม้กระทั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่คิดว่ามันเหมาะสมกับการจัดตลาดนัดพาณิชย์ แต่ย้ำนะคะว่าจะต้องไม่เอาเป็นตลาดเล่หรือเป็นคาราวานตลาดนัด หรือว่าไปจัดตลาดไปแข่งกับตลาดท้องถิ่นอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นสมมติอำเภอเนี้ยเขามีตลาดประจำของเขาอยู่แล้ว เป็นตลาดท้องถิ่นขายของพื้นเมืองอยู่ จู่ๆกระทรวงจะไปจัดตลาดนัดอีกแห่งหนึ่งควบคู่กันอย่างเงี้ย อย่าทำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแย่งกันลูกค้า
เพราะว่า คือไม่ต้องมาจัดแข่งเนี่ยก็ค้าขายกันลำบากเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับ
ค่ะ
ดูจากการที่คนตื่นตัวไปลงทะเบียนดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ย เปิดไม่กี่วันเนี่ย
ค่ะ
มาเกือบ 50% แล้ว 20 ล้านอัพแล้ว
ค่ะ
กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าไปจัดแข่งกับทางสินค้าที่เขาทำกันอยู่โดยเฉพาะเรื่อง1ผลิตภัณฑ์1ตำบลโอท็อปที่เขาทำกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
คือด้วยต้นทุนเนี่ย จะสู้ไม่ได้
ใช่ค่ะสิ่งที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านย้ำก็คือว่าถ้ามีสินค้าโอท็อป เอามาด้วยก็ได้นะ
ฮะ
เอามาเลยเพราะนี่แหละเป็นสินค้าสำคัญที่ในพื้นที่เขาต้องใช้กันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเอามาขายได้แน่นอนนอกจากสินค้าโอท็อปแล้วก็คือสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กในพื้นที่เขาผลิตเอง
ฮะ
อันนี้ก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะคะเอามาขายเอามาจำหน่ายกันแล้วยิ่งเขาไม่คิดค่าแผงด้วยและจัดสถานที่ให้เหมาะสมได้เนี่ยแบบนี้รับรองได้เลยว่าขายดิบขายดี
คือทุกส่วนราชการนะฮะทุกกระทรวงเนี่ยสนับสนุนโครงการนี้เพราะว่า 1กระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ให้คนออกมาจับจ่ายใช้สอย
อืม
2ลดค่าครองชีพ โดยเฉพาะสินค้าพื้นฐานนะ ไข่ไก่น้ำมันพืช
ใช่ค่ะ
ข้าวสาร
อืม
ปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วอีกหน่อยนะคะที่จะขยายไปไม่ใช่แค่ในส่วนของตามต่างจังหวัดที่เป็นทุกจังหวัดที่สั่งการไปแล้วนะคะอย่างส่วนของกระทรวงที่เกี่ยวข้องจริงๆตลาดนัดไม่ได้มีแค่กระทรวงพาณิชย์นะคะตลาดนัดเนี่ยแทบจะทุกกระทรวงเลย
ครับ ฮะ
มีตลาดนัดขายสินค้าอยู่กระทรวงศึกษาก็มีกระทรวงสาธารณสุขก็มีหน่วยงานทหารแต่ละค่ายก็มีเหมือนกัน
มีครับ
ตรงจุดนั้นแหละค่ะให้ดันเข้าไปว่าถ้ามีผู้ประกอบการที่เขาเป็นผู้ประกอบการรายเล็กและเขาต้องการจะไปเปิดขายสินค้าไม่ต้องคิดค่าแผงเปิดโอกาสให้เขาเลย3เดือนนี้สิงหากันยาตุลาวิธีการพูดคุยวิธีการเปิดช่องทางทำยังไงให้เขาได้มีโอกาสตรงนั้นเพื่อสร้างรายได้ผู้ประกอบการก็ได้คนซื้อของก็ซื้อราคาถูกขึ้น
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็เป็นเจ้าของตลาดเยอะนะฮะโดยเฉพาะตลาดสดเทศบาลหรือพื้นที่ที่เทศบาลดูแลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดดูแล
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็อยู่ในข่ายหมด
เนี่ยแหละกระตุ้นเศรษฐกิจกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอพายุหมุนลูกใหญ่กันอีกทีนึงตอนดิจิทัลวอลเล็ตในช่วงไตรมาสที่4นะคะ
ครับ